มีรายงานนะครับว่าผู้บริโภคหลายพื้นที่เลยครับบอกว่ากำลังได้รับผลกระทบนะครับจากราคาหมูแพงครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหน้าร้อนครับหมูจะโตช้าแล้วก็เกษตรกรเองต้องใช้เวลาในการเลี้ยงเพิ่มขึ้นขณะที่บางพื้นที่ครับหมูแพงเพราะว่าผู้เลี้ยงรายย่อยนั้นมีการลดลงนะครับหลังต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นต่อเนื่องสุดท้ายตัดสินใจเลิกอาชีพเลี้ยงหมูไปครับ ทีมข่าวได้ไปสำรวจราคาหมูในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับพบว่าช่วงระยะเวลาเดือนเศษหมูหน้าฟาร์มปรับขึ้นแล้วกิโลกรัมละ 20 บาท หมูเป็นหน้าฟาร์มจากที่เคยขายกิโลกรัมละ 68-70 บาทตอนนี้ปรับขึ้นเป็น 92 บาทเลยครับ ส่วนหมูหน้าฟาร์มขนาดสำหรับทำหมูย่างจากเดิมกิโลกรัมละ 80 บาทตอนนี้ปรับขึ้นไปแตะ 100 บาทต่อกิโลกรัมแล้วและแนวโน้มก็ยังปรับขึ้นได้อีกต่อเนื่อง นายประจักษ์แต่งสวนพ่อค้าขายหมูบอกว่าช่วงนี้ราคาหมูหน้าฟาร์มปรับขึ้นอย่างมากเลยครับสาเหตุเพราะว่าไม่มีหมูเพราะผู้เลี้ยงรายย่อยเลิกเลี้ยงหมูกันไปหมดแล้วสู้ต้นทุนด้านอาหารไม่ไหวครับ
ทีนี้พอปราบหมูเถื่อนได้อันนี้ก็เลย
เดี๋ยวนี้คนเลิกเลี้ยงแล้วมันมีแต่หมูความหมดแล้ว แล้วแต่ความจะขึ้นจะลงไง
อ๋อ
นี่ความขึ้นมา ตั้ง20 กว่าบาทแล้ว90แล้วหมูเมื่อก่อน70 บาทเอง
70 บาทคือ หมูตัวหมูเป็น
หมูเป็น68 70ตอนนี้91แล้ว
ตอนนี้ล่ะคะ ในระยะเวลา
91 92แล้ว
ในระยะเวลากี่เดือนยังไงอะคะ
เดือนกว่าได้ไหม
ขณะที่ราคาหมูหน้าเขียงก็ไม่กล้าปรับกันขึ้นมากนะครับเพราะถ้าปรับก็ต้องแจ้งลูกค้ากันล่วงหน้าเพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ก่อนนะครับกลัวว่าถ้าปรับแล้วจะกระทบลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำ หลังจากนี้ก็เชื่อว่าราคาหมูหน้าฟาร์มน่าจะปรับขึ้นไปอีกอาจจะไปแตะที่กิโลกรัมละ100กว่าบาทแน่นอนเลยนะครับนี่คือหน้าฟาร์มนะคุณผู้ชม นางปราณีรักนาชาติแม่ค้าขายหมูย่างบอกว่าตอนนี้หมูขาดหรือว่ามีน้อยไม่ทราบว่าเพราะอากาศร้อนหรือว่าส่งไปขายที่อื่นหรือผู้เลี้ยงรายย่อยไม่เหลือแล้วจึงเหลือแต่หมูฟาร์มและด้วยต้นทุนที่แพงขึ้นจึงต้องปรับราคาหมูย่างครับจากเดิมกิโลกรัมละ560 บาทปรับเป็นราคากิโลกรัมละ580 บาทและบางแห่งกิโลกรัมละ600 บาทขึ้นอยู่กับราคาหน้าฟาร์มที่ได้มานะครับ
หมูไม่มากหมูส่ง ภาคกลางหมดเลย
หมูไม่มีหมู
ค่ะไม่มีหมู
อ๋อและทีนี้อันนี้เรามีหมูเอาหมูมาจากไหนอะคะ
จากความ ของตรังอ่ะ
อ๋อจากฟาร์ม
ถ้าสั่งจากนอกมันไม่ค่อยมี
แต่สาเหตุหลักๆคือไม่มีหมู
ไม่มีหมูไม่มีหมูเลยตอนนี้ หมดเรื่อง
สำหรับราคาหมูหน้าฟาร์มจังหวัดตรังปรับขึ้นต่อเนื่องแต่ละวัน ก็จะมีการปรับขึ้นนะครับวันพระก็จะปรับขึ้นประมาณครั้งละ 2-4 บาทเลยครับราคาขายหน้าเขียงก็ต้องปรับตามไปด้วยหมู3ชั้นจากเดิมกิโลกรัมละ180 บาทตอนนี้ปรับเป็นกิโลละ200 ถึง 220 บาทแล้วนะครับส่วนหมูเนื้อแดงครับคุณผู้ชมจากกิโลกรัมละ150 บาทเป็น170 บาทเนื้อติดมันกิโลกรัมละ150 บาทเป็นกิโลกรัมละ160 บาทซี่โครงจากเดิมกิโลกรัมละ140 ถึง 150 บาทตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น150 ถึง 170 บาทเป็นต้นนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าราคาที่เล่ามาเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาหน้าฟาร์มที่แต่ละแห่งจะมีการรับซื้อมาก็จะไม่เท่ากันนะครับ